เกมซ่าท้าวรรณคดี
ขอนำเสนอสุดยอดรายการที่ดีที่สุดที่นี่ที่เดียว
ปริศนาฟ้าผ่า รายการที่ได้ความรู้ ความสนุก และมาพร้อมกับเงินรางวัลอีกมากมาย
เก่งจริงชิงค่าเรียน เพราะต้นทุนชีวิตของทุกคนไม่เท่ากัน รายการวิชาการด้านการศึกษาที่สนับสนุนเด็กเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นำความรู้มาประลองปัญญา เพื่อชิงทุนการศึกษานำพาชีวิตสู่ความสำเร็จ
แฟนพันธุ์แท้สุดยอดรายการวาไรตี้ชื่อดังที่จะส่งเสริมความรู้ สะท้อนความรัก และแสดงอัจฉริยภาพในสาขาวิชาต่างๆ ทั้งสิ่งของสถานที่หรือวัฒนธรรม
เกมถอดรหัสปริศนา เกมโชว์ที่จะมาวัดความรู้รอบตัวและไหวพริบของผู้เข้าแข่งขันทุกคน ทุกภาพมีคำตอบซ่อนอยู่ คุณอาจเป็นผู้ไขปริศนาคนต่อไป
แล้วพบกัน เร็วๆนี้